ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ภาษาบาลีกล่าวว่า มาตาปิตุอุปฐานัง เอตัมมังคารมุตตมัง แปลถอดความว่าการบำรุงมารดาบิดาถือว่าเป็นมงคลของชีวิต นับย้อนหลังกลับไป น่าจะสิบห้าปี หลังจากที่แม่สมหวัง ผู้ประเสริฐ จากไปยังไม่มีวันกลับในวันที่สิบห้า เย็นวันที่สิบห้า โยมพ่อดำรง หรือโยมเส่ง ปัทมาลี เป็นคนไหหลำเฉกเช่นเดียวกัน มีเชื้อสายไหหลำเฉกเช่นเดียวกัน เป็นญาติเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน แล้วก็มาแต่งงานกันแล้วก็จากกันไป ในวันนี้ตรงกับวันที่สิบหก พฤษภาคม ในวันที่สิบห้าพ่อ ยังมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นวันที่สิบหก ยังมาถวายภัตตาหารเช้าเป็นธรรมดา หลังจาก ขับรถออกจากวัดไป ก็ รถสิบล้อ ได้ชนท่าน คนที่อยู่ที่นั่นบอกว่ายังวิ่งไปคุยกับท่านเลย พ่อพ่อ เป็นไรหรือเปล่า พ่อบอกไม่เป็นไรมึนๆ พ่อยังสวมหมวกหมวกกันน็อก หลังจากส่งพยาบาลโรงพยาบาลแล้วเลือดก็ค่อยซึม แล้วก็จากไปยังไม่มีวันกลับเฉกเช่นเดียวกัน มีคนเขาบอกว่า พ่อให้ชีวิตดีที่สุดแล้ว แม่ให้ชีวิตดีที่สุดแล้ว แม้ท่านไม่ได้เลี้ยงเรา ไม่ได้ดูแลอะไรเราเลย แต่ท่านให้ชีวิต ให้กำเนิดดีที่สุดแล้ว ได้มีโอกาสดูแลท่าน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหาร หาข้าวไปให้ท่าน ทุกเดือนทั้งพ่อทั้งแม่ หากับข้าวไปให้ท่าน ซื้อไข่ไปให้ท่าน โอนตินไมโลไปให้ท่านนมไปให้ท่าน ทุกทุกเดือนเสมอเสมอ มอบให้พ่อก็ต้องมอบให้แม่มอบให้แม่ก็ต้องมอบให้พ่อ มีอะไรอร่อย ก็นึกถึงท่านและเอาไปให้ท่านเสมอ มองดูท่านทานแล้วมีความสุข ได้มีโอกาสตอบแทน สุภาพบุรุษกับสุภาพ สตรีผู้นี้ จนกระทั่งถึงวันที่ท่านจากไป วันที่ท่านมา จุดธูปเทียน บูชาพระไตรแล้วก็จุดธูปเทียนที่หน้าศพ แม่สมหวังยัง พูดกระเซ้าท่านเลย โยม มีอะไรในใจก็ขออภัยกันนะ อย่าผูกอาฆาตพยาบาทกัน ปรากฏว่าท่านยังหันกลับมามอง ปลางปานประหนึ่งว่าอย่าพูดต่อไป แต่เป็นความประทับใจในชีวิต คนเราก็แค่นี้ ถ้าไม่มีความสัมพันธ์กันคงไม่เกิดมาเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กัน แต่ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ดูแลท่าน ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้าไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไม่ว่าจะเป็นฝ่าเท้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นของต่างๆดูแลด้วยความรู้สึกว่า เราเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่าน ตอบแทนท่านให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ในวันนี้เป็นวันจากไปของคุณ พ่อดำรงปัทมาลีคือโยมพ่อ โยมเส่ง ซึ่งจากไปแล้ว ขออนุโมทนาบุญ สร้างบุญกุศลให้ท่านขอให้ท่านอยู่ที่ไหน ก็ได้เสวยทิพยสุขที่ทิพยสมบัติในปรโลกด้วยเถิด